เกิดน้องอังเปาค่ะ
วันเกิดน้องอังเปาครับ จักขวบแล้ว
3 ขวบแล้วค่ะ
3 ขวบ 4 ดอก
สี่ดอก
เออ มา ซื้อมาแล้วก็ต้องจุดนั่นตัว เอา ร้องเพลงมาเทื่อเนี่ย
ร้องยังไงน่ะ เขาบ่เคยร้อง
เอา เขาสิร้องให้
เอา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เอาเป่าเป่าเร็วลูก เป่าเป่า
เอาเป่าแล้ว เป่าแล้ว
เป่าเป่าเร็ว
จ้า ขอให้น้องมีความสุขนะจ้า ขอให้น้องอังเปามีความสุขนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม Happy Birthday น้องอังเปานะครับ อันนี้ยายน้องอังเปาครับผม คนงามประจำตลาดแลงบ้านดุงครับ สวดๆ ครับพี่น้อง